อังอุง ยองสะดำด้วยเว้ย นี่ตั้งใจถ่ายกว่านี้ได้สวยเลยนะเนี่ย
เนี่ย คุณค่าของรูปอ่ะ มันไม่อยู่ที่ความสวยอย่างเดียวหรอกนะ แต่มันอยู่ที่ว่าเมื่อไหร่ที่คุณหยิบมันมาดูเนี่ย คุณจำได้หรือเปล่าล่ะว่าตอนที่คุณถ่ายอ่ะ คุณรู้สึกไงกับมัน
เออ
รอแป๊บนะ อืม
ก็โอเคครับผม งี้ขายเท่าไหร่ครับ
110 บาท
โอ้ ไม่แพงเงี้ย
แต่รูปที่คุณถืออยู่อ่ะมันมีรูปเดียวในโลกนะ
นี่คือเปิดร้านมาแล้วก็มาถ่ายรูปคนแล้วเก็บตังค์แพงๆเงี้ยครับ ทำอย่างอื่นบ้างไหมในวันๆเนี่ยฮะ
ก็ทำค่ะก็ไปเที่ยวไง
เวลาเหลือเยอะนะครับ
เวลาชีวิตคนเราอ่ะมันเหลือไม่มากหรอกนะ ถ้าเกิดไม่ให้ทำตอนเนี้ย เราจะไปทำตอนไหนอ่ะ
อืม